สวัสดีทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพา ทุกๆคนนะครับมาออกแบบหน้าปกนะครับการนิเทศการจัดการเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับทุกๆคนก็ต้องเข้าไปที่โปรแกรม Microsoft PowerPoint ครับ เลือกงานนำเสนอเปล่า จากนั้นในทุกๆ ครั้งนะครับ เราจะต้องทำหน้ากระดาษของเรานะครับให้เป็น ว่างเปล่าก่อนนะครับ ไปที่เค้าโครงนะครับ ว่างเปล่า จากนั้นนะครับเราจะต้องกำหนดค่านะครับ หน้ากระดาษของเรานะครับ ให้เป็นขนาด A4 นะครับ โดยไปที่ ออกแบบนะครับ แล้วก็ไปที่ขนาดสไลด์นะครับ ขนาดสไลด์แบบกำหนดเอง เลือกเป็นกระดาษ A4 นะครับ ที่เป็นแนวตั้งนะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ ให้พอดี ต่อไปเราจะนำรูปภาพนะครับ มาใส่ในงานของเรานะครับ โดยไปที่แทรก รูปภาพ เลือกทั้ง 3 รูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ คลิกค้างลากคลุม กดแทรก เดี๋ยวเรานำภาพต่างๆ มาไว้ทางด้านข้างก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราจะต้องทำการออกแบบหน้าปกของเรานะครับ โดยใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับในการวาด คลิกค้างนะครับ แล้วก็ทำการวาดได้เลย เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไม่มีเส้น เติมสีรูปร่างนะครับ หลอดดูดสีนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็นสีเขียว นะครับ กด Ctrl Shift ค้างนะครับ คลิกลากมา ทางด้านข้างนะครับ เป็นการคัดลอก เติมสีรูปร่างนะครับ แล้วก็เป็นสีที่เข้มขึ้น ประมาณนี้นะครับ ลากคลุมครับ กด Ctrl Shift ค้างดึงลากลงมาทางด้านล่างเลยนะครับ ต่อไปผมจะวาดเป็น รูปร่างนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ คลิกค้างนะครับ แล้วเราก็ วาดไปได้เลยนะครับ เติมสีนะครับ สีเขียว เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไม่มีเส้น กด Ctrl ค้างนะครับ คลิกลากลงมานะครับ ปรับขนาดให้พอดีนะครับ เทสีครับ เป็นสีเข้ม กด Ctrl ค้างนะครับ คลิกลากมาเลยนะครับ เลือกสีนะครับ เป็น สีเขียวนะครับ ที่เป็นอ่อนลงนะครับ ต่อไปนะครับ คัดลอกอีกหนึ่งรูปนะครับ กด Ctrl ค้างนะครับ คลิก ดึงขึ้นไปเลยนะครับ เทในส่วนนี้เป็นสีขาวนะครับ กดชิปนะครับ แล้วก็ลากลงมา ลากคลุมครับ แล้วก็กดชิปค้างครับ ดึงลากย่อเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ เราอาจจะตกแต่งเพิ่มเติม Ctrl ค้าง คลิกลากลงมานะครับ ให้เอียงก็ได้นะครับ Ctrl ค้าง คลิกลากขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการใส่ข้อความนะครับ ให้กับหน้าปกของเรานะครับ ในส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการนิเทศการจัดการเรียนรู้นะครับ ลาก ใช้กล่องข้อความนะครับ คลิกลากนะครับ เลือกฟอนต์เป็นของผมใช้เป็นสุขุมวิทครับ ขนาดสัก 40 นะครับ เป็นสีขาวตัว หนานะครับ ก็ จัดเป็นจัดกลางนะครับ เริ่มพิมพ์ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการนิเทศการจัดการเรียนรู้ ทำการคัดลอกข้อความลงมาได้เลยนะครับ กด Ctrl ค้าง คลิกลากลงมานะครับ เป็นตัว สีดำนะครับ ในส่วนนี้นะครับ Ctrl A ครับ กดลบครับ ปีการศึกษา 2563 ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวที่เล็กลงนะครับ ลากคลุมเทสีนะครับ กด Ctrl ค้าง คลิกลากลงมานะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ นาย Sutidate Suwanla Ctrl ค้าง คลิกลากลงมาเลยนะครับ เป็นการคัดลอกแบบง่ายนะครับ Ctrl A ครับ กดลบครับ ตำแหน่ง ครู โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี นะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1ปรับข้อความนะครับให้เล็กลง เปลี่ยนสีข้อความนะครับ เป็นสีดำ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการใส่ภาพพื้นหลังนะครับ ให้กับหน้าปกของเรานะครับ โดยคลิกขวาที่พื้นที่ว่างนะครับ จัดรูปแบบพื้นหลัง เติมลวดลายครับ วันนี้ผมเลือกเป็นลายเส้นกรอบรูปเพชร เลือกเป็นสีเขียวครับ ปรับขนาดให้เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ สีเพิ่มเติม ปรับให้อ่อนลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำรูปเรานะครับใส่กรอบนะครับ ดับเบิลคลิกครับ ผมจะครอบตัดนะครับ เป็นแบบครอบตัดตามรูปร่างนะครับ เลือกเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิกขวานะครับนำไปไว้ข้างหน้าสุด ย่อภาพลงมานะครับ โดยการกดชิปด้วยนะครับนำภาพมาใส่นะครับ ปรับขนาดนะครับ อาจจะใส่เงาให้กับรูปภาพได้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เอฟเฟกต์รูปร่างนะครับ เงา เติมเงาให้กับรูปภาพของเรานะครับ ให้มีมิติเพิ่มขึ้นนะครับท้ายนะครับเราก็จะนำนะครับโลโก้เข้ามานะครับไว้กับชิ้นงานของเรา ปรับขนาดแล้วก็นำมาใส่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับการออกแบบหน้าปกการนิเทศการจัดการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ